อีหลี โอ้ย เพิ่นก็หังก็ไอ้แล้วว่าบ่มีอันลงดี เอาชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ ตกงานพี่มัก ตกงานพี่มักนะคะ 50 บาทเด้อค่ะ 50 บาท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกฝัก สิได้หกฝัก ประมาณนั้นเนาะค่ะ ร้านนี่ละ <coughs> ไปใส่นะคะ ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดพร้อมกับบังหันเนาะค่ะเนาะ ลงคลิปข้าวโพดกะเพื่อนๆ มักหลายคนอยู่เด้ค่ะ มักแทบทุกคนนั่นแหละ แต่เพิ่นกะบางคนหันเนาะค่ะเนาะ ลงคลิปข้าวโพดกะเพื่อนๆ มักหลายคนอยู่เด้ค่ะ มักแทบทุกคนนั่นแหละ แต่เพิ่นกะบางคน อย่าฟ้าวว่ายายเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดียามสายๆ อีกแล้วพี่น้อง อาบน้ำแต่งตัวหลังจากที่ทำงานบ้านแล้วก็เปิดร้านขายของคือเก่า ยายนาบีก็มักกิน พี่น้อง หลังจากที่ลงคลิปไป มื้อเว้นมื้อก็ว่าได้กินข้าวโพดเนี่ย บ่เป็นหยังดอกเนาะ อย่าว่ากันเด้อ หันเนาะค่ะเนาะ ลงคลิปข้าวโพดกะเพื่อนๆ มักหลายคนอยู่เด้ค่ะ มักแทบทุกคนนั่นแหละ แต่เพิ่นกะบางคนผู้นี่ลงตั้งแต่กินข้าวโพด อย่าว่าข่อยเด้อ <laughs> เอาละค่ะ อากาศก็ครึมๆ คือเก่า จักสิตกบ่ตกนะคะมื้อนี้ เพราะว่ามื้อวานนี่ตกเบิดมื้อนะคะ ตกแบบบ่แฮงเด้ ตกหยุดตกหยุด ได้เท่าใดก็กิน เพราะว่าเฮามักกินแทนข้าวเด้ค่ะ ของยายนาบีก็มักกิน พี่น้อง หลังจากที่ลงคลิปไป มื้อเว้นมื้อก็ว่าได้กินข้าวโพดเนี่ย บ่เป็นหยังดอกเนาะ อย่าว่ากันเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดียามสายๆ อีกแล้วพี่น้อง อาบน้ำแต่งตัวหลังจากที่ทำงานบ้านแล้วก็เปิดร้านขายของคือเก่า แซ่บทั้งหวานพี่น้อง หวานแบบไม่มีน้ำตาล 3 นาทีก็กว่าอีกแล้ว ขอโทษหลายๆ เด้อค่ะ เลยเลยเลย ขอบคุณในการรับชมคลิปจ้า มักกินแฮงค่ะ เพราะว่ามันอร่อย มันแซ่บ แล้วก็มีประโยชน์พร้อมพี่น้อง ข้าวโพดข้าวเหนียว เหนียวหนึบหนึบ นี่ดี โอ้ย เพิ่นก็หังก็ไอ้แล้วว่ายายนาบีก็มักกิน พี่น้อง หลังจากที่ลงคลิปไป มื้อเว้นมื้อก็ว่าได้กินข้าวโพดเนี่ย บ่เป็นหยังดอกเนาะ อย่าว่ากันเด้อ เพิ่นต้มนะคะ เพิ่นไปหักมาใหม่ๆ พี่น้อง แล้วก็เพื่อนๆ ก็ฝากซื้อหลายคนอยู่ ก็เอาไว้ให้เพิ่นนะคะ เอาไว้ให้เพื่อนๆ นะคะ ของสันบ่ทัน เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มีหลาย แซ่บทั้งหวานพี่น้อง หวานแบบไม่มีน้ำตาล เพิ่นต้มนะคะ เพิ่นไปหักมาใหม่ๆ พี่น้อง แล้วก็เพื่อนๆ ก็ฝากซื้อหลายคนอยู่ ก็เอาไปให้เพิ่นนะคะ เอาไปให้เพื่อนๆ นะคะ ของสันบ่ทัน เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มีหลานได้เท่าใดก็ไปกิน เพราะว่าเฮามักกินแทนข้าวเด้ค่ะ บ่มีอันลงดี เอาชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ ตกงานพี่มัก ตกงานพี่มักนะคะ แซ่บทั้งหวานพี่น้อง หวานแบบไม่มีน้ำตาล นี่ดี โอ้ย เพิ่นกะหังก็ไอ้แล้วว่าผู้นี่ลงตั้งแต่กินข้าวโพด อย่าว่าข่อยเด้อ <laughs> นี่ดี โอ้ย เพิ่นกะหังก็ไอ้แล้วว่างหันเนาะค่ะเนาะ ลงคลิปข้าวโพดกะเพื่อนๆ มักหลายคนอยู่เด้ค่ะ มักแทบทุกคนนั่นแหละ แต่เพิ่นกะบางคน เพราะว่าเขาเจ้าต้มแบบบ้านๆ เฮานะคะ บ่แม่นมืออาชีพ แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดต้มขาย เขาเจ้าใส่แต่เกลือก็มาซื้อเกลือ เพิ่นต้มนะคะ เพิ่นไปหักมาใหม่ๆ พี่น้อง แล้วก็เพื่อนๆ ก็ฝากซื้อหลายคนอยู่ ก็เอาไปให้เพิ่นนะคะ เอาไปให้เพื่อนๆ นะคะ ของสันบ่ทัน เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มีหลัก 3 นาทีกว่าๆ อีกแล้ว ขอโทษหลายๆ เด้อค่ะ เลย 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 ขอบคุณในการรับชมคลิปจ้า มักกินแฮงค่ะ เพราะว่ามันอร่อย มันแซ่บ แล้วก็มีประโยชน์พร้อมพี่น้อง ข้าวโพดข้าวเหนียว เหนียวหนึบหนึบ เพราะว่าเขาเจ้าต้มแบบบ้านๆ เฮานะคะ บ่แม่นมืออาชีพ แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดต้มขาย เขาเจ้าใส่แต่เกลือก็มาซื้อเกลือหันเนาะค่ะเนาะ ลงคลิปข้าวโพดกะเพื่อนๆ มักหลายคนอยู่เด้ค่ะ มักแทบทุกคนนั่นแหละ แต่เพิ่นกะบางคน 50 บาทเด้อค่ะ 50 บาท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกฝัก สิได้หกฝัก ประมาณนั้นเนาะค่ะ ร้านนี่ละ <coughs> ไปใส่นะคะ ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดพร้อมกับ สวัสดีจ้า สวัสดียามสายๆ อีกแล้วพี่น้อง อาบน้ำแต่งตัวหลังจากที่ทำงานบ้านแล้วก็เปิดร้านขายของคือเก่า ยายนาบีก็มักกิน พี่น้อง หลังจากที่ลงคลิปไป มื้อเว้นมื้อก็ว่าได้กินข้าวโพดเนี่ย บ่เป็นหยังดอกเนาะ อย่าว่ากันเด้อ ขายเนาะค่ะ เพิ่นก็เก็บมาเทื่อละหน่อยนะคะ เก็บมาแล้วเพิ่นก็ต้มโลดพี่น้อง ผู้นี่ลงตั้งแต่กินข้าวโพด อย่าว่าข่อยเด้อ <laughs> เอาละค่ะ อากาศก็ครึมๆ คือเก่า จักสิตกบ่ตกนะคะมื้อนี้ เพราะว่ามื้อวานนี่ตกเบิดมื้อนะคะ ตกแบบบ่แฮงเด้ ตกหยุดตกหยุด แต่พี่มากแล้วแต่ระบบเพิ่นสิพิจารณาให้ก็แล้วกันเนาะ <laughs> โอ้ย ฮ้อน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  ฮ้อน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  เดี๋ยวนี้ยายนาบีลงคลิปแบบบ่ได้สนใจว่ารายได้สิได้จั่งใดค่ะ เพราะว่ามันบางเทื่อก็ขยับ บางเทื่อก็บ่ขยับ ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ มักกินแฮงค่ะ เพราะว่ามันอร่อย มันแซ่บ แล้วก็มีประโยชน์พร้อมพี่น้อง ข้าวโพดข้าวเหนียว เหนียวหนึบหนึบ ขายเนาะค่ะ เพิ่นก็เก็บมาเทื่อละหน่อยนะคะ เก็บมาแล้วเพิ่นก็ต้มโลดพี่น้อง มักกินแฮงค่ะ เพราะว่ามันอร่อย มันแซ่บ แล้วก็มีประโยชน์พร้อมพี่น้อง ข้าวโพดข้าวเหนียว เหนียวหนึบหนึบ ของยายนาบีก็มักกิน พี่น้อง หลังจากที่ลงคลิปไป มื้อเว้นมื้อก็ว่าได้กินข้าวโพดเนี่ย บ่เป็นหยังดอกเนาะ อย่าว่ากันเด้อ เอาละค่ะ อากาศก็ครึมๆ คือเก่า จักสิตกบ่ตกนะคะมื้อนี้ เพราะว่ามื้อวานนี่ตกเบิดมื้อนะคะ ตกแบบบ่แฮงเด้ ตกหยุดตกหยุด เอาละค่ะ อากาศก็ครึมๆ คือเก่า จักสิตกบ่ตกนะคะมื้อนี้ เพราะว่ามื้อวานนี่ตกเบิดมื้อนะคะ ตกแบบบ่แฮงเด้ ตกหยุดตกหยุด หันเนาะค่ะเนาะ ลงคลิปข้าวโพดก็เพื่อนๆ มักหลายคนอยู่เด้ค่ะ มักแทบทุกคนนั่นแหละ แต่เพิ่นก็บางคน เพราะว่าเขาเจ้าต้มแบบบ้านๆ เฮานะคะ บ่แม่นมืออาชีพ แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดต้มขาย เขาเจ้าใส่แต่เกลือ ก็มาซื้อเกลือ สวัสดีจ้า สวัสดียามสายๆ อีกแล้วพี่น้อง อาบน้ำแต่งตัวหลังจากที่ทำงานบ้านแล้วก็เปิดร้านขายของคือเก่า ร้านนี่ละ <coughs> ไปใส่นะคะ ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดพร้อมกับได้เท่าใดก็ไปกิน เพราะว่าเฮามักกินแทนข้าวเด้ค่ะ อย่าฟ้าวว่ายายเด้อ 50 บาทเด้อค่ะ 50 บาท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกฝัก สิได้หกฝัก ประมาณนั้นเนาะค่ะ นี่หลี โอ้ย เพิ่นก็หังก็ไอ้แล้วไว้เนาะค่ะ เพิ่นก็เก็บมาเทื่อละหน่อยนะคะ เก็บมาแล้วเพิ่นก็ต้มโลดพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าต้มแบบบ้านๆ เฮานะคะ บ่แม่นมืออาชีพ แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดต้มขาย เขาเจ้าใส่แต่เกลือ ก็มาซื้อเกลือเพิ่นต้มนะคะ เพิ่นไปหักมาใหม่ๆ พี่น้อง แล้วก็เพื่อนๆ ก็ฝากซื้อหลายคนอยู่ ก็เอาไว้ให้เพิ่นนะคะ เอาไว้ให้เพื่อนๆ นะคะ ของสันบ่ทัน เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มีหลาย บ่มีหยังค่ะ น้ำแล้วก็เกลือ นี่ดี โอ้ย เพิ่นก็หังก็ไอ้แล้ว มักกินแฮงค่ะ เพราะว่ามันอร่อย มันแซ่บ แล้วก็มีประโยชน์พร้อมพี่น้อง ข้าวโพดข้าวเหนียว เหนียวหนึบหนึบ ขายเนาะค่ะ เพิ่นก็เก็บมาเทื่อละหน่อยนะคะ เก็บมาแล้วเพิ่นก็ต้มโลดพี่น้อง ยายนาบีก็มักกิน พี่น้อง หลังจากที่ลงคลิปไป มื้อเว้นมื้อก็ว่าได้กินข้าวโพดเนี่ย บ่เป็นหยังดอกเนาะ อย่าว่ากันเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดียามสายๆ อีกแล้วพี่น้อง อาบน้ำแต่งตัวหลังจากที่ทำงานบ้านแล้วก็เปิดร้านขายของ คือเก่าก็บ่มีโอกาสได้ซื้อได้กินเนาะ บางโดนๆ ยังพ้อเทื่อนึงนะคะ แต่ว่ายายนาบีนี่ ถ้าฮอดหน้าเพิ่นเก็บ ยายนาบีก็สิได้กินทุกมื้อ บ่มีหยังค่ะ น้ำแล้วก็เกลือ เพราะว่าเขาเจ้าต้มแบบบ้านๆ เฮานะคะ บ่แม่นมืออาชีพ แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดต้มขาย เขาเจ้า